หันก่อป้า น่ะ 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 งัวปู้หั้นนะ งามๆ หั้นนะ มันประกวดได้ตี้นึ่งนะ มันสามารถผสมพันธุ์ได้คืนละเตื้อ แล้วก็ผสมตึงวันตวย
สู โอ้ งัวผสมพันธุ์ได้คืนละเตื้อ ได้ผสมตึงวันตวยว่ะ สู เปิ้นหัน
ฮะ
แล้วสีขาวหั้นเหรอ
โอ้ อันนั้นซ้ำเน็ตนั่นนะ
จ๊ะ
โอ้ ผสมพันธุ์เนี่ยมันได้คืนสองเตื้อก่อน
ฮะ
เออ
คืนสองเตื้อ
แล้วก็อันผสมตึงวัน
โอ้ สู สู โอ้ หันก่อ สองเตื้อกั๋นนะ คืนไหนอะ ตึงวันว่ะ ปี้หนาน แล้วตั๋วสีแดงหั้นแหมตั๋วเหรอ ปู้หา ปู้หา
โอ้ อันนั้นซ้ำเน็ตซ้ำดีเหลือสองตั๋วนี่ก่ะ ผสมพันธุ์วันละสามเตื้อก่อน แล้วก็ตี้แน่ๆ นั่นนะ โอ้ มันผสมตึงวัน
โอ้โห สู หันก่อ หันก่อ ขนาดงัวนะ มันเล่นเอากำสามเตื้อกั๋นนะ เอา แล้วเอาตึงวันตึงวันว่ะ สู สู
ผมก็ถามเขาเต๊อะ
ว่า
งัวตี้มันประกวดได้คืนละสองสามเตื้อหมู่เนี่ย มันใจ้แม่พันธุ์ตั๋วเดียวตลอดไปทุกๆ คืนก่อ
โอ้ มันไปใจ้จะใด แม่พันธุ์แต๊ มันต้องเปลี่ยนก่ะลูก
ต้องเปลี่ยนทุกคืน
โอ้ มันกลิ่นมันลูก
อ๋อ มันต้องเปลี่ยนทุกคืน
โอ้ กลิ่นมันคนละอย่างลูก
หันก่อ หันก่อ
หยัง
มันเปลี่ยนแม่พันธุ์ใหม่เรื่อยๆ มันบ่ใจ้แม่พันธุ์ใหม่ตั๋วเก่า
งัวนี่ก็บอกได้
โอ้